สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเล่น intro เพลงคู่ชีวิตของ Cocktail ใน การเล่นในเล่นเพลงนี้จริงจะต้อง drop สายกีตาร์ลงไป หนึ่งเสียงทั้งหกสายครับ drop ลงไปหนึ่งเสียงเต็ม แต่จะไม่ drop ก็ได้ เราไม่ซีเรียส เล่นได้เหมือนกันครับ แต่แค่เสียงมันจะสูงกว่าปกติอยู่เฉยๆ แต่ก็เล่นได้เหมือนกัน intro เพลงนี้จะมีทั้งหมดอยู่เก้าห้องเดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังแบบคร่าวๆในตอนแรกก่อนนะครับ มา ห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง ห้องที่สาม ห้องที่สี่ ห้องที่ห้าจะเล่นเหมือนเดิมนะครับ ห้องที่หก ห้องที่เจ็ด ห้องที่แปด ห้องที่เก้า เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน เนี่ยครับ นี่คือแบบคร่าวๆ เดี๋ยวผมจะดูกันแบบช้าๆนะครับ ตอนแรกให้จับเป็นฟอร์ม G G แบบนี้ แต่มีนิ้วนางด้วยนะครับ เล่นดีดสายห้าไอ้สายหกกับสายหนึ่งพร้อมกัน สายเบสกับสายหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยสาย สอง เฟสสามนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ก็สไลด์จากเฟสสามนิ้วก้อยนะครับ สไลด์จากเฟสสามไปเฟสห้า อย่างนี้ จะเป็นในห้องที่สอง ก็จับ จับนิ้วชี้เฟสสามเหมือนเดิม นิ้วชี้อยู่เฟสสามสายสองนะครับ สายสองเหมือนเดิม แล้วก็สายเบสจะเป็นสายเปล่าสายที่สี่ เนี่ยดีดอย่างนี้ ให้ก็ตามด้วยสายนี้เหมือนเดิม นี่คือห้องที่สอง แล้วก็ทีนี้สไลด์นิ้วก้อยเหมือนเดิมครับแต่จะเปลี่ยนเป็นเฟสที่สองเป็นเฟสที่สาม อย่างนี้นะครับ ก็จับเหมือนฟอร์ม C แต่มีนิ้วนางมาด้วยในเหมือนคอร์ด C ครับแต่มีนิ้วเอ้ยนิ้วก้อยโทษครับ มีนิ้วก้อยจับที่สายหนึ่งเฟสสาม นี่ครับ แบบนี้ ทีนี้ก็จะมี การ picking ของคอร์ด C อยู่ สายหนึ่งเอ้ยสายสองกับสายสาม แล้วก็จะเป็น จับ แบบนี้ในห้องที่สี่ จับเหมือน D ครับแต่ปล่อยนิ้วนางออกก็ดึงดึงสามเส้นอย่างนี้นะครับ ดึงสายที่สี่ สามก็สายสอง จับสายสายจับเฟสในช่องนี้แบบนี้ นี่ ก็ดึงพร้อมกันสามเส้น นี่คือ ห้องที่สี่แล้วก็ห้องที่ห้าห้องที่ห้านี่จะเหมือนกับตอนแรกแต่เปลี่ยนจังหวะ เป็นจังหวะหกส่วนแปดนะครับจะยากกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เอ้ยขออภัยครับนี่ห้องที่ห้า ห้องที่หก ห้องที่เจ็ด ห้องที่แปดที่นี่จะไม่มีการ picking ตอนแรกเหมือนตอนแรกนะครับในห้องที่เจ็ด จะเป็นดีดอย่างนี้ไปเลยดีดเหมือนในฟอร์มนั้นดึงสามเส้นพร้อมกันเลย นี่คือห้องที่แปดต่อไปในห้องที่เก้า อาจจะยากนิดนึงคือมันต้องเกา picking ทุกสายครับเกาทุกสายต้องเบาต้องในฉบับต้นฉบับจะเล่นเบาๆก่อนแต่นี้ผมจะสอนแบบเสียงปกติให้ฟังมันจะได้ ง่ายกับการฝึกเล่นนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ จับอย่างนี้นิ้วชี้อยู่ที่สายห้าเฟสสาม นิ้วนางอยู่ที่สาย สี่เฟส สี่แล้วก็นิ้วนิ้วกลางอยู่ที่สายสองเฟสสี่เฟสสามนะครับขอโทษครับ เฟสสามอยู่ในแบบนี้ นี่นะครับนี่อย่างนี้ ก็เกาลงมา พอเกาลงมาจังหวะเกาขึ้นมันต้องเกาขึ้นมาด้วยนะครับ picking ขึ้นมา ดูมือนี้ไว้ ดูครับ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนสายเบสเป็นจับเป็น C แล้วก็ เกาเหมือนเดิมอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้เดี๋ยวได้ดูแบบช้าๆก่อน อย่างนี้นะครับ ดูใหม่ ก็ขึ้นเธอคือทุกสิ่งในความจริง อย่างนี้ไปเลย เดี๋ยวผมจะดูแบบตอนแรกให้ดู ตรงนี้อาจจะยากนิดหน่อย เพราะมันต้องใช้ความเคยชินนะครับ มันจะอาจจะเปลี่ยนไม่ทันสำหรับบางคน ให้จับเรียงลงมาเลย เปลี่ยน ตอนในเวลาฉบับเล่นจริงเขาจะเล่นกันอย่างนี้นะครับ บิดเบาๆก่อน อย่างนี้ คือประมาณนี้ครับ ก็ไม่ยากครับ หัดเล่นกัน เพลงนี้ก็ไม่จัดไว้ถือว่ายากสำหรับคนที่หัดเล่น โอเค intro มันก็มีเท่านี้นะครับ หวังว่าผู้ฟังผู้ชมคงจะหัดเล่นกันได้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำ